วันนี้ผมให้พี่นิพนธ์วงศ์กาฬสินธุ์มาชี้ตำแหน่งว่าสุริยปฏิทินพระอาทิตย์ที่กำลังเยื้องเนี่ยมันอยู่ในราศีไหนพี่นิพนธ์
ราศีเมษ
ราศีเมษเนาะมันจะตรงกับเสานี้พอดีเนาะ
โอ้ย
นี่
ของ
นี่เด้
Sunset เนี่ย
Sunset
280 องศา
อ๋อ280
ถึง200ถึง283
ใครที่เกิดในราศีเมษนี่มารับพลัง วันนี้หรือวันพรุ่งนี้ยังได้อยู่นี่
เรียกพลังมหาศาล ระหว่าง กับจันทรา สุริยันจันทราเนี่ยมันจะพลังสองบวก
ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่าน ต้องการรวบรวมพลังเพื่อให้ยั่งยืน ในวิถีชีวิตนะมารับที่ สุริยปฏิทินดอนลังกา ได้ สำหรับวันนี้นะครับ
พี่นิพนธ์มายืนอยู่ตรงตำแหน่งของ จักรราศีเมษซึ่งตอนนี้ พระอาทิตย์อยู่ด้านหลังผมเป็น sunset นะครับแต่ผมอยากถ่ายให้เห็นว่าถ้าท่านมา ในวัน 15 ค่ำคือวันนี้
ค่ำเดือน 5
15 ค่ำเดือน 5คือวันพระใหญ่วันนี้นี่ ท่านจะมองผ่านทะลุ จุด center ของ ตำแหน่งที่เป็นสุริยปฏิทิน แล้วท่านก็จะผ่านมาในราศีเมษพอดี ซึ่งพลังไม่ต้องพูดถึงเต็มเต็มเนื้อเนื้อหนักหนักแน่นแน่น นี่แหละพี่นิพนธ์อายุ 70 ปีถึงไม่ยอมแก่สักที รายการลุยผ่านเลน ชมรมอารยธรรมสกลนคร วันนี้ขอนำเสนอความสำคัญของทะเลสาบหนองหาน หนองหานสกลนครนี้ เป็นทำเลการตั้งเมืองของบรรพชนที่มีความสำคัญและมีความอัศจรรย์ใจ หากเรามองไปทางด้านทิศตะวันออก ขวามือเราจะเห็นเทือกเขาภูพาน ยืนตระหง่าน เหมือนบัลลังก์ค้ำให้กับชาวสกลนคร แต่ถ้าเรามองมาที่ฝั่งซ้าย เราจะเห็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เนื้อที่ 77,000 ไร่ 12,000 ตารางกิโลเมตร หนองหานแห่งนี้ได้ใช้งานผ่านการเวลามาหลายยุคหลายสมัยหลายด้าน ด้านการประมง ด้านการเกษตร ด้านการท่องเที่ยว ด้านการดูนก และข่าวนี้ชมรมอารยธรรมรายการลุยผ่านเลน ก็จะได้นำเสนอว่า หนองหานแห่งนี้ ได้ มีวิวัฒนาการในการสร้างความเจริญให้สกลนคร เราได้ขอความร่วมมือกับ สโมสรโรตารี่สกลนคร แล้วก็มอบหมายให้ท่านอาจารย์นิพนธ์วงศ์กาฬสินธุ์
ครับ
ได้เป็นผู้ดำเนินการสร้างสุริยปฏิทิน สุริยปฏิทินนี้พี่นิพนธ์สร้างมานานหรือยัง
ก็ประมาณสัก2 ปีกว่า
2 ปีกว่าแล้วครับ
ครับ โดยงบประมาณของโรตารี่
ครับผม
ที่ได้เริ่มเห็นความสำคัญตัวนี้
ครับ เนื่องจากว่าเราได้ จับพิกัด GPS ตั้งแต่ปราสาทภูเพก ผ่านลงมาถึงปราสาทนารายณ์เจงเวง แล้วก็ผ่านมาที่
ตอนลังกา
ดอน ลังกาที่เรายืนอยู่นี่แหละ แล้วมันเป็นเส้นตรงไปถึง
ดอนสวรรค์
ดอนสวรรค์ ปรากฏว่าเป็นเส้นตรงอันเดียวกัน เมื่อเราได้มอบหมายให้พี่นิพนธ์วงศ์กาฬสินธุ์ทำสุริยปฏิทินนี้ขึ้นมา ก็เลยกลายเป็นจุดเช็คอิน จุดที่จะมองเห็นความสำคัญของทะเลสาบแห่งนี้ นั่นก็คือ ทุกวันพระข้างขึ้น 15 ค่ำของทุกเดือน
เดือนห้า
เดือน 5 วันนี้เป็นวัน
เป็นวันเดือนห้า
เดือน 5 15 ค่ำเดือน 5 แต่ทุกข้างขึ้น เราจะมองเห็นทะเลสาบหนองหานเป็นทะเลสุริยันจันทรา จะมองเห็นพระอาทิตย์กำลังจะตก ขณะเดียวกันเงาของพระอาทิตย์ก็จะสะท้อนน้ำหนองหาน
พัฒนา
มีพระอาทิตย์อยู่2ดวง ขณะเดียวกัน ทางด้านนี้ทางตะวันออกนี่พระจันทร์ก็จะขึ้นมาส่องแสงสุกสกาว แล้วก็สะท้อนเงาน้ำของหนองหานธาราแห่งนี้ สุริยันจันทราในน้ำมี2ดวง และในท้องฟ้ามี2ดวง ในประเทศไทยนี้ท่านจะหาที่ไหนอีกครับ ยกเว้นสกลนครแห่งนี้ มันมีความสำคัญอย่างไรทะเลสาบสุริยันจันทรา
เรื่องหนองหานเนี่ยนะครับถ้าจะศึกษาให้ดี มีก่อนประวัติศาสตร์ด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นความอุดมสมบูรณ์หรือว่าหลักการนี้ คนโบราณหรือว่าคน ยุคเก่า หยิบมาเป็น เขาเรียกว่า ลักษณะของการคำนวณ เรื่องของปฏิทินของเดือนของปี ของวัน ก็เหมือนที่บอกว่าโลกเราเนี่ยหมุนรอบตัวเองก็คือวัน หมุนรอบดวงจันทร์ก็คือเดือนหมุนรอบดวงอาทิตย์ก็คือปี เพราะฉะนั้นตัวนี้จะมีผลในเรื่องของ ระบบ นิเวศระบบความเป็นอยู่ โดยเฉพาะวันนี้จะเห็นว่า พระอาทิตย์เริ่มจะ อัสดง เขาเรียกว่าซันเซ็ต
ครับผม
ตรง หลักที่ 282 องศาเซตนี่แหละครับ
คือ ราศี เมษ
ราศีเมษ
ราศีเมษ
แต่เสียดายนะครับฟ้าหลัวค่า PM 25ของเรานี่สูงไปไม่งั้นจะเห็นพระจันทร์ขึ้นพร้อมกัน
ครับ
และพระอาทิตย์ตกดินพร้อมกันนั่นคือ
ครับผม ถ้าหากเดือนหน้าไม่มีฟ้าหลัวเราก็จะมองเห็นพระอาทิตย์กับพระจันทร์
เห็นทั้งสอง พระจันทร์ พระอาทิตย์ตกพระจันทร์ขึ้นพร้อมกัน
มีคนถามว่ามาดูพระอาทิตย์มาดูพระจันทร์ในน้ำ สี่ดวง แล้วมันจะมีประโยชน์อะไร อันนี้จะต้องยกไปที่คำพูดว่าสกลนคร เมืองที่มีความลงตัวระหว่างวิทยาศาสตร์กับศาสตร์แห่งความเชื่อ บรรพชนของคนสกลนครเนี่ยได้มีการศึกษาคำนวณล่วงหน้ามาแล้วล่ะเขาถึงกำหนดพิกัดสถานที่แห่งนี้ว่าเป็นสถานที่ที่เป็นมงคลรับพลังของสุริยเทพรับพลังของพระจันทร์ใน ฮวงจุ้ยของเมืองถ้าหากว่าพลังของพระอาทิตย์พลังของพระจันทร์มาผสมผสานกลมกลืนเข้ามาในจิตวิญญาณพี่นิพนธ์ดูนกกำลังบินสวัย มากมายเป็นพันๆตัว
ช่วงนี้นี่เขาเรียกว่า อิ่มหนำสำราญแล้ว
ครับผม
จะจับคู่ หรือว่า
เข้าที่พัก
ชวนกันกลับบ้าน
เข้าโรงแรม ไปฮันนีมูนกันแล้วธรรมชาติของหนองหานนี่นะครับอากาศก็สวยงามบัวก็แดงสะพรั่งตอนเช้าท่านมาดูเลยครับนกเป็นพันๆตัวแล้วก็มีนกนานามากมายมหาศาลเนี่ยธรรมชาติเรามีธรรมะเรามีวัฒนธรรมเรามีอารยธรรมเรามีพลังธรรมชาติทุกอย่างหลอมรวมกันเข้ามาในจิตใจ มาจ้องดูพระอาทิตย์ขึ้นมาดูพระอาทิตย์ตกมาดูพระจันทร์กำลังส่องแสงสุขสกาว จิตใจท่านจะสงบเพราะจิตใจท่านสงบท่านก็รับเอาพลังธรรมชาติจิตใจของท่านสงบร่างกายของท่านก็ สดชื่นเบิกบานอายุก็ยืนยาวนี่คือความหมายที่อยากจะให้ท่านผู้ชมทั้งประเทศไทยทั้งโลก ประเทศอื่นเขามีปัญหากันสกลนครเป็นเมืองสงบด้วยสี่ธรรมท่านจะมามองเห็นพินิพลนี่ถ้าเป็นสาวๆนี่เห็นไหมเนี่ยนกเป็ดน้ำกำลังล่องลอยจูจีคลอเคลียกันไปเนี่ย
นี่คือวิถีของสิ่งมีชีวิต
ครับผมครับผม
เป็นเรื่องของธรรมชาติ
ครับผม
พลังตัวนี้เนี่ยที่จริงมันมีแต่ เราไม่ศึกษา
ครับผม
เราไม่ไขว่คว้าเอา พลังระหว่าง พระอาทิตย์ กับพระจันทร์มันเป็นพลังบวก
ครับผม
สำหรับวันนี้เพราะฉะนั้นจะแรง
ครับผม
งั้นถ้าเราศึกษาให้ดีๆว่า พลังตัวนี้มันจะเสริมสร้างให้กับผู้ที่ใส่ใจเพราะฉะนั้นอยากจะฝากคนรุ่นใหม่ ว่าเราลืม ลืมสิ่งที่เรามีอยู่มากมายมหาศาลโดยเฉพาะเรื่องของ ภาษา เรื่องของอารยธรรม เรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของ ดินฟ้าอากาศเราต้องมาค้นคว้าใหม่ เหมือนที่เราพบ และเห็น ในเร็วๆนี้ก็คือ ตัวนาค ซึ่งเราลืมว่า นาคก็คือตัวที่ อาศัยหนองหานสำหรับการอยู่และการหากินเพราะฉะนั้นเร็วๆนี้เราจะทำการศึกษาและค้นคว้าอีกทีหนึ่งว่า ความเป็นไปได้ของหนองหานเนี่ย ยาวนานขนาดไหนต้องอยากจะให้พวก เราเนี่ยช่วยอนุรักษ์ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในเรื่องของดินฟ้าอากาศในเรื่องของ น้ำหนองหานซึ่ง เราใช้เราทำลายกันไปทีละนิดทีละหน่อยซึ่งเราลืมไปว่า เราไม่ได้สร้างแต่เรากลับทำลายก็ฝากไปด้วยครับผม